เป็นขนมเพื่อสุขภาพกันเลยทีเดียวนี่ครับที่อยู่ตรงหน้าผมครับเป็นแผ่นข้าวกล้องอบกรอบตาธีรยาครับผมซึ่งมาด้วยกันนะครับ3รสชาติเลยนะครับก็จะมีต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานและอันสุดท้ายครับงาขาวครับแกงเขียวหวานครับลองเลยนะครับอยู่บ้านนะฮะหลายคนบอกว่าโหยอยู่บ้านช่วงนี้กินเยอะอ้วนอันนี้ฮะเป็นขนมเพื่อสุขภาพจริงๆเพราะว่าเขาทำจากข้าวกล้องเป็นข้าวแบบอินทรีย์ด้วยนะครับนี่แบบนี้ นะฮะอันนี้เป็น แกงเขียวหวานหูมีเส้นของ ใบมะกรูดอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ กรอบมาก กินแกงเขียวหวานมาเลยอ่ะขึ้นจมูก เหมือนเรากินแกงเขียวหวานกับขนมจีนเลยจริงๆนะครับเหมาะสำหรับท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับเพลินๆนะครับสั่งไปเลยนะฮะอันนี้ก็คือ แผ่นอบกรอบข้าวกล้องนะครับตาธีรยาครับผม และสำหรับท่านใดที่สนใจขนมแบบนี้นะครับเพื่อสุขภาพก็สามารถติดต่อทางช่องทางตรงนี้ได้เลยครับ